มันมันทุกคนเรียนไง
อ่ะพร้อม
เอาเอีย
อ้าว
ทำไมกินหลงดำอ่ะ
ของผมใส่ชุด โจ๊กเกอร์กินเจ
เอาไปขายเอาขาย
ปืนขาวเข้า
เอาอันนี้สวยนี่
อืม
มาเร็ว
เฮ้ยซ่อนหมวกป่ะวะ ไม่ซ่อนดีกว่าถ้าอันนี้แล้วมันกะไม่ได้หมวกปีกหมวกมันใหญ่
ผู้หญิงที่ว่า จะซื้อชุดผมมาเจ๊ คิวเดตั้งเจ็ด
อ๋ออ่ะฮะ
เจ็ดกว่า แม่ง
เก่งจังเก่งจังเลย
เล่น <laughs> มันเล่นโหดจังวะ
พวกเดินยิงไงสายเดินยิงไง
เราคิวเดสาม
เดี๋ยวเขา
อืม
เหมือนน้องผมไอ้คนนั้นไอ้เจ้าโจที่เล่นน่ะมันก็มันก็ยิงเก่งนะมันเดินมันก็หายิงอย่างเดียว ของเมนก็เดินยิงอย่างเดียว
เราก็ยิงได้เยอะนะถ้าเจอคน
เรามันเล่นสไตล์แผนการไง <laughs> แบบแผนไง มีการวางแผนไง
ส่วนมากพวกเล่นอีเวนต์อะนะคิวเดเยอะนะเล่นอีเวนต์อะนะ
อืมใช่ เขาไม่คนนั้นเขาไม่สนแรงอยู่แล้วเนี่ย
เดี๋ยวแชมป์มาให้
It is showtime!
เดี๋ยวแชมป์มาให้เข้าที่ไอ้ดอกนะ ไม่ได้เข้าไม่ครบสี่คน ที่ไอ้ดอก
โอ้ไม่สนเล้งเล้ง เอ็ดเล้งไอ้นี่แล้วเจ๊กเล้งคนแล้ว
ก็มันได้ไปแล้วไงตั้งแต่แรกๆไง
เออ
โอ้โหผมไม่เคยได้เลย
มัน
<laughs> ไม่มีแล้วเนี่ยตอนตอน
เพราะว่าตอนนี้ผมเห็นมันเอ็ดโดอ่ะเพราะว่าก่อนหน้านี้มันจะขึ้นคนแล้วมั้ง ผมไม่เคยขึ้นคนเลย
ไม่เคยขึ้นเหมือนกัน
ไม่เคยยันขนาดนั้นอะ
เครียด เครียดเกินเอาจริงครับเครียดเกิน
กลัว อืมกลัวกลัวเล่นแล้วเครียด
เครียดมากเมื่อ ก่อนผมช่วย
We will be taking off soon.
เพื่อนเก็บอะ ก็
Be prepared.
ไก่ให้หมดเลยก็คือบอทให้ทุกตัวแล้วผมก็ยอมเป็นโล่อะ อืมวิ่งเปิดแบบ เป็นตัวล่ออะ
มันสวยคนละแบบเนาะ
เหนื่อยดีวะ
ขาวกับดำแดง
ผมเลือกตามแบบไม่ต้องกินเลยเพราะปืนปืนปืนมันสีเนี้ย
เอ้วันนี้ ตอนที่ผมได้อัญมณีเปลี่ยนสีมาตอนแรกผมคิดว่าได้ชุดแล้วนะนึกว่าอัญมณีไปแลกไปเปิดดูเอ้ามันไม่ใช่นี่หว่า
อ๋อ
มันได้ก่อนชุดไง
พอได้จบเลย
เออประเด็นคือมันได้ก่อนชุด
อืมผมไม่ได้เลยได้ยากมาก ครับ
เออเลขก็แพงนะเลขพันหนึ่งไหมอะนะ
ใช่
เท่าชุดเลยอืม
เฮ้ยมี
มีเหรอ
เหรอ
ผมมีครับมีครับไม่รู้กี่ตัว เหมือนสองว่ะ
ตรงไหนอ่ะอ๋อนี่ไง
โกดังคู่จ้า เหมือนสองตัว
เพื่อนไม่มีตะโขบอ่ะสามตัว
น้องเต้เหรอสามเหรอ
นี่กูดังนะ ดังนะ
โกดังคู่ใช่ไหม
ตู้คอนเทนเนอร์ไปฝั่ง ไม่ใช่ไม่ใช่ไปไปฝั่งตู้คอนเทนเนอร์แล้ว
อ่ะ
แผนก็ยิงกันแล้วอะแผนอะ
นี่ไง
โอเค เช็คอิน
ผมว่ามีอีกนะ
มีมีเมื่อกี้บุกเป็นสามนะ อยู่ริมเลย
วิ่งทำทางไม่กล้าวิ่งไกล
บ้านฟ้านี่ตัวนะ
เอ้ยตรงผมเอ้ยตรงผมมาแล้วว่ะ
บ้านฟ้านี่
Marked a location.
ขึ้นเขาได้ไหมอะของผมดันมาแล้วเนี่ยตรงแผนเนี่ย
ฟ้า
บ้านฟ้าสองตัว
โอเคเจ๊กแอบเจ๊กแอบเลยผมถอยไปรวมด้วยเดี๋ยว
ขึ้นขึ้น cover หลังผมก็ได้
ไอ้เฮ้ยเยอะจ้ะ
นี่
ไอ้ที่เจ๊กมันน่าจะมาจากแพนอะ
ตาย
โอ้อ๋อความหวังหมู่บ้านใช่ไหมเนี่ย
เพื่อนระวังไอ้ขวานะ
จะวิ่งกลับเดี๋ยวนะตายนะผมเช็คหมดแล้ว
สามตัว
มีคูณสี่ว่ะ ที่เสาอะ
ไม่ได้โทษละไม่ได้ไล่ออกที่ไหนเรื่องที่ ได้ลูกลืม
ต้องปรับปุ่มใหม่อีกแล้ว
ตรงนี้เพื่อน
Marked a location.
อ๋อไปฝั่งเมืองนู้นเนอะ ตรงเต้แปลว่าไม่มีละ
Help!
โอ้ไม่ทันหรอก
อ๋อ
คุณทำอะไรอยู่
ลงหลุมไปละ ผมขับรถเลย
โอ้ดิ
เย้ย
จำได้ไหม
ย้าย
กัน
ย้ายปุ่มเปิดปิดประตูใหม่เรื่องนี้แม่งหลอนเลยนี้
เขาว่าหนอ
I'm recalling a teammate.
ทางาน เขาว่าลง
เดี๋ยวต้องไปหาตั้งค่าใหม่ที่หลัง
Thanks.
ที่ว่าลงใคร ที่ว่าลงมัน ที่เจ๊เหมา มันไม่ได้เคยส่งเลยขนาดนี้เดี๋ยวไปอ่ะ ที่ว่ามา มันแค่พุ่งถึงมันไม่ลงมา ที่ก็ไปเกิน
ไปแล้ว
มันเกินแค่เดือนแล้วอ่ะ แต่ผู้หญิงที่มันว่าเออหลงมาตั้งเกียร์อยู่ดีหลงมานั่นเออ เกียร์ที่มันก็ไม่ทันลง
ช่วยด้วย
อะไรนะเกินแต่เกณฑ์ได้
ลงไปลงไป
มาพ่อจะบอกว่า
ค่อยขับรถไปเมื่อกี้เต้ขับไปไหนวะกูนึกว่าขับไปฝั่งนู้น
อ้าวหมดว่ะ หมดเฉย
Awesome.
เบอร์สี่เบอร์ใจมาก
ล็อกนะ
วิ่งวนรอบตัวแล้วเนี่ย
มีเสียงเท้าใกล้ผม ขอบอด ตกใจหมด มีคูณสามเหลือมีใครเอาไหม
อืม ได้แล้วครับผม
งั้นทิ้ง
ไม่ต้องกินน้ำใช่ไหม
อืม
ต้องลองวิ่งเข้าวิ่งออกประตูบ่อยๆก่อน ไปไปย้ายปุ่มเก็บของใหม่แล้วไปทับกับปุ่ม
หาลุงไม่ทำอ่ะบอกเพื่อนของไม่มีอะ
ปุ่มกล่องแล้วฮะ
เออใช่ แล้วพอดีปกติผมฟาร์มแล้วผมชอบปิดประตูไง
ปุ่มกล่อง
เนียนๆไง มีหมวกสามนะตรงเนี้ย
Help!
โอ้ย เฮียเกือบไปเกือบไป
คานก่อนครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวไปเติมแป๊บนึง
เซอร์ไพรส์นะ
กำลังขึ้น
แม่งมาจากไหนวะ
ตรงไหนอะ mark หน่อยดิ ยิงคอร์สให้
อ่ายิงแล้วยิง
อยู่บนอยู่บนสลิงอะ
สลิงฝั่งไหนอะ
เนี้ยยิงกด
นี่เหรอ
สลิงฝั่ง
เอ่อ ชิดชิดยี่สิบห้าเลย เนินชิดยี่สิบห้า
Thank you.
ยี่สิบห้า
ขวา
โอเคโอเค
Enemies ahead!
ชิดเนินนี่เลย
โอเคโอเค
อืมโอ้ยบ้านแตกบ้านแตก
วิ่งไป โอ้ เนาะมีปะวะ
Awesome.
ปั๊ม
อย่างนั้น
ปั๊มเลือดแป๊บนะ
แม่งยิงกว่าจะตายไอ้เหี้ย
ปั๊มเลือดแป๊บนึงปั๊มเลือดแป๊บนึง
ฉันอยากขับรถไปชาร์จมาก
ไม่รู้ไม่มีปะ
สัก
เฮ้ยเหี้ยนี่ อ๋อยิงมาจากเขาซ้าย
อ่าวหัวแตก
อ๋อ
เดี๋ยวไปเอารถก่อน
มันนอนยิงว่ะไอ้เหี้ยนี่
ผมก็นอนยิง เดี๋ยวไม่ทันอ่ะต้องให้น็อกอีกทีแล้วค่อยชาร์จอะ เดี๋ยวเดี๋ยวรถ สตาร์ทมา
หลังหิน
เอ้ยมันยิงกันอยู่เนี่ยมันยิงกันอยู่
ยิงผม
มันยิงกันอยู่มันยิงกันอยู่
บนสลิงไว้ได้ไหมวะ
ไม่ได้น่าจะล่วง
เยอะอะดิหลาย หลายตัวมาก
Awesome.
ๆตกอาจจะสามตัวคือเข้าไปก็ต้องไปเยอะๆแล้วก็ยัดระเบิด
ลองเดินเนียนๆไปดีกว่า
<laughs> เออมันยิงผมอยู่ไปก่อนได้เลย มันยิงผมอยู่มันยิงผมอยู่
อ่ะไปละร่วง
โอ้น็อกเลย ไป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 
เตรียมระเบิดไฟให้พร้อมเลย คนนี้ นี่แหละ ระเบิดไฟ
มันยิงผมอยู่มันยิงผมอยู่เลยเลย
Help!
โอ้โหมันคมว่ะขวาขวาขวา
Marked a location.
โอ้
โอ้ไม่ทันเห็นว่าไม่
อือหือ
ไอ้เหี้ยนี่มาจากไหนวะ
มุมไม่มุมไม่ได้ละ
โอ้ my friend
โอเค
มา บอกเราเร็ว
เช็คความยาวก่อน
เอาไว้ดีๆนะ
เดี๋ยว ลงหมุบก่อน
อืม เตะเตะบอกกันนะ
ไม่ใช่ไม่รู้อ่ะ
ต้องไปย้ายกล่องเก็บของไว้เหมือนเดิมแล้วว่ะแม่ง
อืม
ดึงวินก็ได้นะครับปอก
หลอนเลย ทันไหมเนี่ย
I'm recalling a teammate.
นี่เพื่อนชุบเลยเนี่ย
Thanks.
โอ้ มันจะบินไปทางไหนดี
ไปแคปไปแถวไปไปแถวสามแยกแคปการแคปการ์ดเลยก็ได้ผมมีรถเดี๋ยวผมเอารถไปตามไปฮะ
โอเค
ลงไปไหนไปเลยบอกแล้วกัน โอเคแคปการ์ดนะ
ไกลว่ะ
รถไม่มีว่ะ
ผมมีผมมีรถผมมีรถไม่เป็นไร
เอาเพื่อนไปไหนแล้ว
โอ้ เอ่อตรงนี้มีนะเดี๋ยว
โอ้ย เดี๋ยวไปเลยไปเลยไปเลย
มักส้มมักส้มมี
อ้าว
เฮ้ย
มักส้มมี
ไม่กดไม่มันไม่ขึ้นให้กดว่ะเอาไป
มาไหนไปไหนเข้าร้านค้าไหม
มักมักส้มแถวแพทเลยครับมักส้มแถวแพทมีคน
อุ้ยเชี่ย
ไปเข้าวงเลยว่ะ เดี๋ยวรับเต้เลย
ไหนล่ะอ้าววิ่งมาข้างหลังเหรอ
นี่เต้อยู่ข้างหลังเลย
มา รีบไปเลยมาแล้ว โอ้
เฮ้ย
หึ
รับนี่ไหมรับนี่ไหม
นอนอยู่หลังหินเมื่อกี้ นะ
เคลียร์หลังไหมหลังนั้นอะ
ของ
เคลียร์หลังมันก็ได้
ตัวเดียวนะ
ชุดสีอะไรอะ
ชุดสีชมพู ชุดซาร่ามั้ง
นั่นที่ไหนวะ
เฮ้ยเฮียไม่มีปืนเลย
ไม่มานะแถวเนี้ย
อ๋อมันไม่เข้าวงหรอวะ มีอะไรบ้างจ๊ะ
ของเหลือๆอืม
อยู่เขาฝั่งนู้นป่ะ ฝั่งนู้นเลยอะ
Marked a location.
อ่ะยาคลอก้อนนะ
มีลูกปืนไหม
คืออะไรครับคืออะไร
มามีเหลืองมามีเหลือง วิ่งขอบวิ่งเนินเนินล่างอ่ะฝั่งเราอ่ะเรามองเห็นนะยิงได้เลย
โอเค ตังก็ไม่มีค่าแล้วชั่วโมงนี้ตรงนี้ตัวนึง
Marked a location. Marked a location.
สามตัว ยิงกันอยู่
เห็นแล้ว ผมทำเป็นไม่เห็นเข้าวงกัน
มีตัววิ่งมาเนินล่างอ่ะเห็นไหมอ่ะ
เนี่ยหลังเขาเลยเนิน ไปลงในวง
เฮ้ย
ไปรอในวงก่อน วิ่งสองตัวแถวเนี่ยเขานู้น
Enemies ahead!
ผมกระตุก เดี๋ยวต้องไปลดกราฟิกแล้ว
สามสามแน่เลย
เดี๋ยวไปกินนมนี่
ข้ามแล้วหนึ่ง ข้ามมาแล้วข้ามมาแล้วหนึ่ง
ตัวใกล้ ตัวตัวฝั่งนู้นอ่ะน็อกเจ็บแล้ว
ข้ามมาแล้วหนึ่ง
ตัวใกล้ใกล้เกมมาเจ็บแล้ว
โอเค
อือหือ
ไอ้เหี้ยน็อกไปหนึ่ง
ตรงไหนอ่ะ
Marked an open door.
เดี๋ยวตัวในบ้าน
ตัวตัวไหนยิงมา
ในบ้านซื้อของ โอ้มันไม่ทันแล้ววงไม่ทันมันแล้ว มันในบ้านซื้อของมีนะ เดินแล้ว
อุ้ยเจ็บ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 
สวย
I need a weapon.
โอ้ยหมดแม็ก หมดแม็กจ้า
โอ้เสียดายว่ะ
ตายพอดีเหรอ
มันเห็นแสดงว่ามันเห็นเห็นพอดีเลยเมื่อกี้
ผมว่าผมนอนยิงกันนะ หมดแม็กแล้ว